สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยแคร์กันเรื่องเออแนวคิดและเครื่องมือที่แบบว่าทรงพลังมากในการตั้งเป้าหมาย แล้วก็วัดผลความสำเร็จค่ะ นั่นก็คือ OKRs หรือ Objectives and Key Results นะคะ เราจะอ้างอิงเนื้อหามาจากหนังสือ Measure What Matters ฉบับภาษาไทยก็คือตั้งเป้าชัดวัดผลได้ด้วย OKRs ที่มีทีมงานคนไทยเก่งๆ หลายท่านเลยค่ะ ช่วยกันเรียบเรียง
ครับผม
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากส่วนสำคัญสำคัญของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ จะพาเราย้อนไปดูตั้งแต่เอ่อจุดกำเนิดของ OKRs เลย การที่เขาเอาไปใช้จริง ๆ จนเห็นผลกระทบ โดยเฉพาะในบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Intel แล้วก็ Google ด้วยค่ะ ผ่านมุมมองของคนสำคัญสำคัญอย่าง John Doerr ที่นำ OKRs ไปให้ Google ใช้
ครับ คนนี้ดังมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ Andy Grove ที่ Intel ที่หลายคนเรียกว่าเป็นบิดาแห่ง OKRs เลยนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ เป้าหมายการคุยกันของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นค่ะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย OKRs คืออะไรกันแน่ มันมาจากไหน แล้วทำไมทำไมถึงกลายเป็นเครื่องมือที่แบบเปลี่ยนเกมให้องค์กรระดับโลกได้ขนาดนี้
ครับผม
เราจะมาดูกันว่าหลักการมันทำงานยังไง แล้วก็มีบทเรียนอะไรที่เราพอจะเก็บเกี่ยวไปปรับใช้ได้บ้างค่ะ มาเริ่มกันที่แก่นของมันก่อนเลยดีไหมคะ OKRs เนี่ย
ได้เลยครับ
จริง ๆ แล้วมันก็มีแค่ สอง ส่วนง่าย ๆ เลยคือ objectives หรือวัตถุประสงค์ที่ตอบคำถามว่าเราอยากทำอะไรให้สำเร็จแบบ what นะคะ
ครับ what
กับอีกส่วนคือ key results หรือผลลัพธ์สำคัญ ที่จะบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราทำสำเร็จแล้ว หรือ how
อ๋อ what กับ how
ใช่ค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เลย แต่พลังมันเยอะมากนะคะ จอห์นดัวเล่าว่าตอนไปเสนอให้ Google ใหม่ๆ เนี่ย Larry Page บอกเลยว่า ไอ้กระบวนการง่ายๆ นี่แหละ ที่ช่วยให้ Google โตแบบ สิบเอ็กซ์ ได้หลายรอบเลย
โห สิบเอ็กซ์ เลย
ใช่ค่ะ แล้วยังทำให้ภารกิจที่ดูแบบใหญ่มาก อย่างการจัดระเบียบข้อมูลของโลก มันพอจะเป็นไปได้ขึ้นมาค่ะ
ใช่เลยครับ คือหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความชัดเจน แล้วก็ความเชื่อมโยงกันนี่แหละครับ วัตถุประสงค์หรือ objective ที่ดีเนี่ย มันต้องสำคัญจริง ๆ นะครับ ต้องจับต้องได้ ไม่ใช่แค่ความคิดฟุ้งๆ ลอยๆ ต้องพอจะลงมือทำได้จริง แล้วก็เอ่อที่สำคัญควรจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากทำด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะครับ ส่วน Key Results เนี่ยแหละครับ ตัวชี้วัดความสำเร็จเลย ต้องเฉพาะเจาะจงมาก ๆ บอกได้เลยว่าต้องทำอะไร แค่ไหนภายในเมื่อไหร่ ต้องท้าทาย แต่ก็ไม่ใช่มโนไปเลยว่าทำได้
ค่ะ
และจุดที่สำคัญที่สุดที่คุณมาริซามาเยอร์อดีตผู้บริหาร Google เคยเน้นไว้เลยคือ ถ้ามันวัดเป็นตัวเลขไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ Key Result
อ๋อ ต้องวัดได้
ใช่ครับ เพราะ Key Results นี่แหละ คือตัวบอกว่าเรากำลังขยับเข้าใกล้วัตถุประสงค์หลักได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว
เหมือนมีเข็มทิศแล้วก็มีป้ายบอกระยะทางเลยนะคะ ชัดเจนดี แล้วในหนังสือยังพูดถึง OKR สอง แบบด้วยค่ะ แบบที่ต้องทำให้สำเร็จหรือ committed กับแบบที่อยากทำให้สำเร็จหรือ aspirational อันนี้มันต่างกันยังไงคะ
ครับ เป็นการแบ่งที่น่าสนใจมากครับ Committed OKRs เนี่ยก็เหมือนกับเป้าหมายทางธุรกิจทั่ว ๆ ไปที่เราต้องทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามที่ตกลงกัน เช่น พวกเป้ายอดขายรายได้หรือการส่งมอบโปรเจกต์สำคัญตามกำหนด อันนี้คือเรื่องพื้นฐานที่องค์กรคาดหวังอยู่แล้ว
ค่ะ เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ แต่ aspirational OKRs นี่แหละครับ ที่มักจะสร้างความแตกต่าง สร้างความว้าว มันคือเป้าหมายที่แบบท้าทายมากๆ เป็นภาพใหญ่ อาจจะเกี่ยวกับอนาคตหรือการสร้างการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเลย เป้าหมายแบบนี้เนี่ย ต่อให้ทำได้แค่เอ่อหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องร้อยก็ได้
ใช่ครับ เพราะมันกระตุ้นให้ทีมคิดนอกกรอบ พยายามผลักดันตัวเองไปไกลกว่าเดิม การมีทั้งสองแบบนี้มันช่วยให้องค์กรสมดุลได้ครับ ระหว่างการดำเนินงานปัจจุบันกับการสร้างอนาคตข้างหน้า
เข้าใจเลยค่ะ คือมีทั้งเป้าที่ต้องทำให้ถึงแน่ ๆ กับเป้าที่แบบอยากจะเอื้อมให้ถึงให้สุดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้ถ้าจะคุยเรื่อง OKRs จะไม่พูดถึง Andy Grove ที่ Intel ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ได้ยินมาว่าเหมือนเป็นตำนานเลย
ถูกต้องเลยครับ Andy Grove เนี่ยแหละครับ คือคนที่ทำให้แนวคิดนี้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ส่งพลังขึ้นมาจริง ๆ ต้องบอกว่าชีวิตเขาก็น่าทึ่งมากนะครับ เป็นผู้อพยพชาวฮังการี หนีภัยสงครามมาอเมริกาแทบจะไม่มีอะไรติดตัวเลย ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ค่อยได้
โหลำบากน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความฉลาดหลักแหลม เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของ Intel ได้ในที่สุด ที่ Intel เนี่ย Grove ไม่ได้คิด OKRs ขึ้นมาใหม่จากศูนย์นะครับ เขาต่อยอดมาจากแนวคิด เอ็ม บี โอ หรือ Management by Objectives ของ Peter Drucker ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านการจัดการอยู่แล้ว
อ๋อ มีรากฐานมาก่อน
ใช่ครับ แต่ Grove เห็นข้อจำกัดของ เอ็ม บี โอ แบบเดิมๆ ที่มักจะเป็นแบบบนลงล่าง คือ top down สั่งการลงมาอย่างเดียว และที่สำคัญเลยคือชอบเอาไปผูกกับการประเมินผล การขึ้นเงินเดือนหรือโบนัสโดยตรง
เอ๊ะ แล้วการผูกกับโบนัสมันมีปัญหาเหรอคะ ฟังดูเหมือนจะดีทำให้คนอยากทำตามเป้า
นั่นแหละครับ คือกับดักที่ Grove มองเห็นเลย พอเอาเป้าหมายไปผูกกับเงินรางวัลโดยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับ
ยังไงคะ
คนจะไม่กล้าตั้งเป้าหมายที่ท้าทายครับ หรือที่เรียกว่า stretch goals เพราะกลัวทำไม่ได้แล้วจะโดนลงโทษ หรือกระทบเงินในกระเป๋าตัวเอง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
กลายเป็นว่าทุกคนก็จะตั้งเป้าแบบ safe safe ไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ที่เขาเรียกว่า sandbagging นะครับ
อ๋อ ตั้งเป้าน้อยๆ ให้ทำถึงง่าย
ใช่ครับ ซึ่งองค์กรก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการตั้งเป้าหมายเลย
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเล่นเกมเอาแค่ผ่าน ไม่ได้เล่นเพื่อทำสถิติใหม่เลยจริง ๆ แล้วโกรฟแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
Grove พลิกวิธีคิดเลยครับ เขาสร้างระบบที่ตอนแรกเรียกว่า ไอ เอ็ม บี โอ ตัว I ก็มาจาก Intel นะครับ แต่ต่อมาก็คือ OKRs ที่เรารู้จักกันนี้แหละ ระบบนี้ยังคงเน้นทั้งอะไร Objective และอย่างไร Key Results นะครับ แต่เปลี่ยนหลายอย่างที่สำคัญมาก อย่างแรกเลยคือรอบการทำงานที่สั้นลง เป็นรายไตรมาสหรืออาจจะรายเดือนด้วยซ้ำ ไม่ใช่รายปีเหมือน เอ็ม บี โอ ทำให้ปรับตัวได้เร็วขึ้นเยอะ
อืม ค่ะ
อย่างที่ สอง คือความโปร่งใส ทุกคนในองค์กรเห็น OKRs ของกันและกันได้หมด ตั้งแต่ ซี อี โอ ลงไปเลย เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกันหรือ alignment
โห เปิดเผยหมดเลย
ใช่ครับ และอย่างที่ สาม คือส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากข้างล่างขึ้นไป หรือ bottom up ให้ทีมและพนักงานมีส่วนกำหนด OKRs ของตัวเองด้วย ไม่ใช่รอรับคำสั่งอย่างเดียว อาจจะสักครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรครั้งใหญ่เลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องการผูกกับโบนัสล่ะคะ จัดการยังไง
จุดนี้สำคัญที่สุดเลยครับ Grove แยกการประเมินผล OKRs ออกจากการพิจารณาเรื่องค่าตอบแทนหรือโบนัสอย่างชัดเจนเลย เขาบอกว่า OKRs คือเครื่องมือช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น ไม่ใช่เอกสารทางกฎหมายเอาไว้ลงโทษ หรือเอาไว้ให้รางวัลโดยตรง
อือหือ
การแยกแบบนี้ทำให้คนกล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ท้าทายมากๆ กล้าที่จะลองเสี่ยง เพราะรู้ว่าถึงทำไม่สำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่โดนลงโทษ แต่จะได้เรียนรู้แล้วก็ผลักดันองค์กรไปข้างหน้าแทน
อ๋อ เป็นเรื่องของการเรียนรู้และพัฒนา
ใช่ครับ นอกจากนี้ Grove ยังย้ำเรื่องการลงมือทำจริงมาก ๆ ดังคำขวัญของ Intel เลยว่า Intel delivers คือไม่ใช่แค่คิด แต่ต้องส่งมอบผลลัพธ์ให้ได้จริง
มีเรื่องเล่าที่จันดวนเล่าไว้ในหนังสือด้วยนะคะ สมัยเขาเป็นเด็กฝึกงานที่ Intel เนี่ยเขาได้รับ OKR แรกในชีวิตเลย คือให้ทำ benchmark เปรียบเทียบประสิทธิภาพชิป แปดศูนย์แปดศูนย์ ของ Intel กับคู่แข่งคือ Motorola หกแปดศูนย์ศูนย์
ๆ ครับครับจำได้
เขาบอกว่าตอนนั้นแหละที่เขาเห็นพลังของความชัดเจน และการจัดลำดับความสำคัญ เพราะพอมี OKR ที่ชัดเจน ทุกคนก็รู้ว่างานนี้สำคัญทำให้เขากล้าปฏิเสธคำขออื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนี้ได้เลย มันสร้างโฟกัสให้เขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
เรื่องนี้สะท้อนหลักการสำคัญของ OKRs ที่ Grove วางรากฐานไว้ได้ดีมากเลยครับ เราพอจะสรุปเป็นแก่นสำคัญสำคัญได้หลายข้อเลย จากประสบการณ์ที่ Intel ซึ่งก็ยังใช้ได้ดีจนถึงปัจจุบันนะครับ ข้อแรกเลยคือ น้อยแต่มาก less is more อย่าตั้ง objective เยอะเกินไป เลือกที่สำคัญจริง ๆ แค่ สามถึงห้า อย่างต่อรอบก็พอ และแต่ละ objective ก็มี key results ไม่เกิน ห้า ข้อ เพื่อให้ทุกคนโฟกัสได้ ไม่ใช่เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำหรือ to do list ลงไปทั้งหมด
อันนี้เหมือนบังคับให้เราต้องจัดลำดับความสำคัญจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ ว่าทุกอย่างสำคัญหมด
ถูกต้องเลยครับ ข้อต่อมาคือกำหนดเป้าหมายจากล่างขึ้นบน set goals from the bottom up อย่างที่บอกไป คือไม่ใช่สั่งลงมาอย่างเดียว ควรเปิดให้ทีมหรือพนักงานเสนอ OKRs ของตัวเองขึ้นมาด้วยสักครึ่งหนึ่ง เพื่อให้พวกเขารู้สึกเป็นเจ้าของ และก็ผูกพันกับเป้าหมายนั้นจริง ๆ ครับ
ค่ะ
และต้องไม่เป็นเผด็จการ คือ OKRs ไม่ใช่คำสั่งตายตัว แต่เป็นเหมือนสัญญาประชาคมที่ตกลงร่วมกัน มีการพูดคุยต่อรองกันได้ระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง หรือระหว่างทีม เพื่อให้เกิดความเข้าใจและยอมรับร่วมกัน
ฟังดูมีความร่วมมือกันสูงมากเลยนะคะ และถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปล่ะคะ เช่น ตั้ง OKRs ไว้ตอนต้นไตรมาส พอปลายไตรมาส เอ๊ะ มันอาจจะไม่เหมาะแล้ว ทำยังไงคะ
นั่นคือหลักการข้อถัดไปเลยครับ คือต้องมีความยืดหยุ่น stay flexible โลกธุรกิจมันเปลี่ยนเร็วอยู่แล้ว ถ้าสถานการณ์เปลี่ยน เป้าหมายเดิมไม่สมเหตุสมผลแล้ว ก็ต้องกล้าที่จะปรับเปลี่ยน key results หรือแม้แต่ objective กลางคันได้เลย ไม่ใช่ยึดติดกับแผนเดิมจนไม่ดูความเป็นจริงรอบข้าง
โอ้ ปรับได้ตลอด
ครับผม ข้อต่อมาเป็นเรื่องทัศนคติที่สำคัญมาก คือกล้าที่จะล้มเหลว dare to fail โดยเฉพาะกับ aspirational OKRs หรือเป้าหมายที่ท้าทายมาก ๆ การทำได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่คือความสำเร็จในการผลักดันตัวเอง ถ้าเราตั้งเป้าแบบง่าย ๆ ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด มันก็แปลว่าเราไม่ได้พยายามมากพอที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม
อืม จริงค่ะ
ๆ การยอมรับความล้มเหลวบางส่วนได้นี่แหละ ที่ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ ๆ ครับ
แต่การจะสร้างวัฒนธรรมที่กล้าล้มเหลวได้จริง ๆ นี่ไม่ง่ายเลยนะคะ ในทางปฏิบัติจะทำยังไงให้คนไม่กลัวคะ
นั่นก็เชื่อมโยงกับหลักการข้อต่อไปครับ คือใช้เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่อาวุธ Use OKRs as a tool, not a weapon อย่างที่ Grove ย้ำเสมอ คือต้องแยก OKRs ออกจากการประเมินผลตอบแทนโดยตรง มันเป็นเครื่องมือสำหรับพัฒนา ช่วยให้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน ต้องปรับปรุงอะไร ไม่ใช่ไม้เรียวไว้ลงโทษ หรือไว้ฟาดฟันกัน
ค่ะ
ถ้าองค์กรเอา OKRs มาเป็นเกณฑ์ตัดเกรด หรือให้โบนัสแบบตรงไปตรงมา วัฒนธรรมกล้าเสี่ยง กล้าตั้งเป้าท้าทาย จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยครับ
เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
และข้อสุดท้ายนะครับ คือต้องอดทนและแน่วแน่ การนำ OKRs มาใช้เนี่ยไม่ใช่แค่ติดตั้งโปรแกรมแล้วจบเลย มันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ ปรับปรุง ลองผิดลองถูก กว่าจะเข้าที่เข้าทาง อาจจะใช้เวลา สี่ถึงห้า ไตรมาส หรือเป็นปีกว่า ที่วัฒนธรรม OKR จะหยั่งรากลึก และแข็งแกร่งในองค์กรได้จริง ๆ ต้องอาศัยความมุ่งมั่นจากผู้นำแล้วก็ความอดทนของทุกคนในองค์กรด้วยครับ
หลักการเหล่านี้ฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะ ทีนี้ลองข้ามฝั่งมาดูที่ Google บ้างดีกว่าค่ะ ตอนจอห์นดูเวอร์เอาแนวคิดนี้ไปเสนอให้ Google เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนั้น Google ยังเล็กมากเลยนะคะ มีพนักงานแค่ สามสิบ คน ประชุมกันรอบโต๊ะปิงปองอยู่เลย สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
เท่าที่อ่านจากในหนังสือนะคะ ตอนนั้น Google แม้จะเป็น Search Engine ที่มาแรงมาก ๆ แต่ก็ยังเป็นอันดับที่ สิบแปด ในตลาดเองค่ะ แล้วก็ยังไม่มีโมเดลธุรกิจที่ชัดเจนด้วยซ้ำ
โอ้โห อันดับ สิบแปด เลย
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือวิสัยทัศน์ที่ใหญ่มากของ Larry Page กับ Sergey Brin ที่จะจัดระเบียบข้อมูลของโลก แต่ทั้งคู่ก็ยอมรับนะคะว่ายังขาดประสบการณ์เรื่องการบริหารจัดการองค์กรให้เติบโตอย่างเป็นระบบอยู่
และพวกเขาก็ตอบรับแนวคิด OKRs อย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมครับ เห็นจอห์นดูไปเสนอแล้วปิ๊งเลย
ใช่ค่ะ รับไปใช้แทบจะทันทีเลย เพราะเห็นว่ามันเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์ความต้องการในตอนนั้นพอดีเป๊ะ คือช่วยสร้างโครงสร้าง ระเบียบวินัยแล้วก็ความชัดเจนให้กับการเติบโตที่ตั้งเป้าไว้สูงลิ่วเลย เหมือนที่ Larry Page เขียนไว้ในคำนิยมเลยค่ะว่า OKRs ช่วยให้ Google เติบโต สิบ เท่าได้หลายครั้ง และทำให้มั่นใจว่ากำลังทำสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ทุกที่ทุกเวลา
ครับ
นอกจากนี้วัฒนธรรมของ Google เองที่เน้นข้อมูลหรือ Data Driven แล้วก็ความโปร่งใสมาก ๆ อยู่แล้ว ก็เข้ากันได้ดีกับหลักการของ OKRs ด้วยค่ะ
อืม ลงตัวพอดี
ใช่ค่ะ พอ Eric Schmidt เข้ามาเป็น ซี อี โอ ในภายหลังเขาก็ยังคงใช้ OKRs ต่อเนื่องนะคะ จนมันฝังรากลึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ของ Google ไปเลย มีส่วนสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ Google สร้างผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก มีผู้ใช้เกินพันล้านคนได้มากมายขนาดนั้น
ครับ เยอะมากจริง ๆ
ทั้ง Search Chrome Android Maps YouTube Gmail โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ทุกวันนี้ OKRs ก็ยังเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อน Google แล้วก็ Alphabet บริษัทแม่ด้วย มีการตั้ง OKRs ระดับบริษัทประจำปี แล้วก็ OKRs รายไตรมาสสำหรับทีมต่างๆ ซึ่งทุกคนก็เข้าไปดูของคนอื่นได้หมดทำให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยงกันค่ะ
เรื่องราวของ Google นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ของการใช้ OKRs ในองค์กรที่เติบโตเร็ว แล้วก็มีวัฒนธรรมที่เปิดกว้างอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากเห็นพลังของ OKRs ในสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป คือตอนที่องค์กรกำลังเผชิญวิกฤตจริง ๆ จัง ๆ เนี่ย ต้องย้อนกลับไปดูเคสคลาสสิกที่ Intel อีกครั้งครับ นั่นคือเรื่อง Operation Crush
Operation Crush ชื่อดุดันมากเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
อือหือ ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า-หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ ตอนนั้น Intel กำลังเจอศึกหนักเลย ถูกคุกคามอย่างแรงจากชิป หกแปดศูนย์ศูนย์ ของ Motorola ที่ทั้งใหม่กว่า แล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าชิป แปดศูนย์แปดหก ของ Intel ซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญในตลาด สิบหก บิตตอนนั้นเลย
อือฮึ
สถานการณ์ Intel ตอนนั้นก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ เพราะเพิ่งเสียตำแหน่งผู้นำในตลาดหน่วยความจำ ดี แรม กับ EPROM ไป ถ้าแพ้ในตลาดไมโครโปรเซสเซอร์ สิบหก บิตอีกเนี่ย อาจจะถึงขั้นอยู่ไม่รอดเลยก็ได้
โห เรียกว่าหลังชนฝาเลยนะคะ แล้ว Intel ทำยังไงคะ ออกชิปใหม่มาสู้หรือเปล่า
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจที่สุด Intel ไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะครับในช่วงนั้น
อ้าว แล้วทำไงคะ
แอนดี้ โกรฟและทีมผู้บริหารตัดสินใจใช้ OKRs เป็นอาวุธหลักเลยครับ เปิดปฏิบัติการ Crash ชื่อนี้ได้แรงบันดาลใจจากทีมรับของทีมอเมริกันฟุตบอลนะครับ เพื่อทวงบัลลังก์คืน โดยตั้ง Objective ที่ชัดเจนและท้าทายสุดๆ คือต้องได้สัญญาจากลูกค้าให้เลือกใช้ชิป แปดศูนย์แปดหก ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ของพวกเขา หรือที่เรียกว่า Design Wins นะครับ ให้ได้ถึง สองพัน รายภายในสิ้นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์
โอ้ สองพัน ราย ไม่ได้ออกของใหม่ด้วยแต่ตั้งเป้าแย่งลูกค้าขนาดนั้น แล้วทำได้ยังไงคะเนี่ย
พลังของ OKRs มันอยู่ตรงนี้แหละครับ สิ่งที่ Intel ทำคือใช้ OKR สร้างการโฟกัส และการจัดทัพทำงานที่สอดคล้องกันทั่วทั้งองค์กรอย่างเข้มข้นเลย ทุกฝ่ายตั้งแต่ผู้บริหาร ฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาด ถูกระดมมาในทิศทางเดียวกันหมด
อืม รวมพลัง
ใช่ครับ มีการเปลี่ยนกลยุทธ์การขายครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เน้นคุยกับวิศวกร ก็เปลี่ยนไปเน้นขายตรงถึงระดับ ซี อี โอ ของบริษัทลูกค้าเลย เพื่อชี้ให้เห็นประโยชน์ทางธุรกิจระยะยาวของการเลือก Intel มีการใช้ OKRs ในทุกระดับเพื่อติดตามความคืบหน้า tracking อย่างใกล้ชิด แล้วก็ผลักดันเป้าหมายที่ท้าทาย stretching นี้ให้สำเร็จให้ได้ มีเรื่องเล่าด้วยนะครับว่า Bill Davidow ผู้นำปฏิบัติการนี้ถึงกับเติมวลีสำคัญเข้าไปใน OKRs เลยคือ โดยวัดผลจาก หรือเขียนย่อๆว่า เอ เอ็ม บี เพื่อให้ Key Results ทุกข้อต้องชัดเจนและวัดผลได้จริง ๆ เปลี่ยนเป้าหมายที่เป็นนามธรรมให้จับต้องได้มากขึ้น
ละเอียดมากเลยนะคะ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะสำเร็จไหม สองพัน รายเนี่ย
เหลือเชื่อแต่จริงครับ ด้วยพลังของ OKRs ที่สร้างความมุ่งมั่น ทิศทางเดียวกัน แล้วก็ความเข้มข้นในการทำงาน Intel สามารถทำได้สำเร็จครับ บรรลุเป้าหมาย สองพัน Design Wins ภายในสิ้นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์
โอ้โห สุดยอด
พลิกสถานการณ์กลับมาชนะ Motorola ในสงคราม สิบหก บิตครั้งนั้นได้สำเร็จ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับว่า OKRs ไม่ใช่แค่เครื่องมือตั้งเป้าสวยๆ แต่มันคือระบบปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนองค์กรได้จริง แม้ในยามวิกฤต โดยที่ไม่ต้องพึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่เลยด้วยซ้ำ
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันคือการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ เรื่องราวทั้งจาก Intel แล้วก็ Google ทำให้เห็นภาพสิ่งที่หนังสือเรียกว่า Super Powers หรือพลังพิเศษ สี่ ประการของ OKRs ชัดเจนมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ พลัง สี่ อย่างนั้นก็คือ หนึ่ง. โฟกัส การสร้างโฟกัส ช่วยให้องค์กรตัดสินใจได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ในช่วงเวลานั้น แล้วก็ทุ่มเททรัพยากรไปที่นั่น
ค่ะ
สอง. Align การสร้างความสอดคล้อง ทำให้ทุกคนในองค์กรตั้งแต่บนสุดถึงล่างสุด เห็นภาพเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนหรือขัดแย้งกัน
อืม สำคัญมาก
สาม. Track การติดตามผล สร้างกลไกในการวัดความคืบหน้าอย่างสม่ำเสมอทำให้รู้ว่าอยู่ตรงไหน ต้องปรับอะไร แล้วก็สร้างความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ด้วยครับ
ค่ะ
สี่. Stretch การผลักดันให้ก้าวข้ามขีดจำกัด ส่งเสริมให้องค์กรและพนักงาน กล้าตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย เพื่อปลดปล่อยศักยภาพ แล้วก็สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายได้
ซึ่งทั้งหมดนี้เราเห็นได้ชัดๆ เลยจากทั้งตอนที่ Intel ใช้ Operation Crush พลิกวิกฤต แล้วก็ตอนที่ Google ใช้ OKR สร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ พอฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า OKRs มันเป็นมากกว่าแค่เครื่องมือตั้งเป้าจริง ๆ แต่มันคือระบบคิดคือวัฒนธรรมเลยนะคะ ที่ช่วยสร้างความชัดเจน การจัดลำดับความสำคัญ ความโปร่งใส การทำงานร่วมกัน แล้วก็การผลักดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมได้
และอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ความยืดหยุ่นในการปรับใช้ครับ ไม่ใช่แค่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่เท่านั้น แต่ OKRs เนี่ยถูกนำไปปรับใช้ในองค์กรหลากหลายรูปแบบมากเลย ตั้งแต่สตาร์ทอัพเล็ก ๆ ที่ต้องการทิศทางและความชัดเจน เพื่อความอยู่รอด
อือฮึ
องค์กรขนาดกลางที่ต้องการภาษา หรือมาตรฐานกลางในการทำงานร่วมกัน ไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการทลายกำแพง ระหว่างแผนก หรือ silos นะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร อย่างมูลนิธิ Bill and Melinda Gates ก็ใช้ OKRs ในการต่อสู้กับโรคระบาด ปัญหาสาธารณสุข ซึ่งแสดงว่าแก่นของมันปรับใช้ได้กว้างขวางมากจริงๆอ้อและมีอีกส่วนประกอบหนึ่งที่จอห์นดูเออร์แนะนำว่าสำคัญมากเลยนะครับ และควรจะทำควบคู่ไปกับ OKRs เพื่อให้ระบบมันสมบูรณ์และก็มีชีวิตชีวาจริง ๆ นั่นคือ ซี เอฟ อาร์ ครับ
ซี เอฟ อาร์ ย่อมาจากอะไรคะ ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
ย่อมาจาก conversations การพูดคุย feedback การให้ข้อมูลป้อนกลับ และ recognitions การชื่นชมยกย่องครับ
อ๋อ conversations feedback recognition
ใช่ครับ แนวคิดก็คือ การตั้งเป้าหมายด้วย OKRs อย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีการบริหารผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปด้วย แทนที่จะรอประเมินผลปลายปีทีเดียวเหมือนเดิมๆ ผู้จัดการควรมีการพูดคุยกับพนักงานอย่างสม่ำเสมอ หรือ conversations เกี่ยวกับความคืบหน้าของ OKRs ปัญหาอุปสรรคต่างๆ
คุยกันบ่อย
ใช่ครับ มีการให้และรับ feedback ที่สร้างสรรค์แบบสองทาง เพื่อช่วยให้ปรับปรุงการทำงานได้ทันท่วงที และมีการ recognitions หรือชื่นชมยกย่อง เมื่อพนักงานมีส่วนร่วมหรือทำผลงานได้ดี ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ สิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างความผูกพัน แรงจูงใจ แล้วก็ทำให้ OKRs ไม่ใช่แค่เป้าหมายแห้งๆบนกระดาษ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบุคลากรและการทำงานจริง ๆ ครับ
ฟังดูครบเครื่องมาก ๆ เลยค่ะ มีทั้งเป้าหมายที่ชัดเจน OKRs แล้วก็มีกระบวนการดูแลคนให้ไปถึงเป้าหมายนั้นด้วย ซี เอฟ อาร์ เอส แต่แน่นอนว่าทุกเครื่องมือก็คงมีข้อควรระวังใช่ไหมคะ ในหนังสือได้พูดถึงด้านมืดหรือข้อเสียข้อควรระวังของ OKRs ไว้บ้างไหมคะ
มีการเตือนไว้เช่นกันครับว่า OKRs ไม่ใช่ยาวิเศษครอบจักรวาลนะครับ มันต้องอาศัยวินัย ความเข้าใจที่ถูกต้อง และก็ความมุ่งมั่นในการนำไปใช้จริง ถ้าใช้ผิดวิธีหรือผู้นำขาดความเข้าใจ ก็อาจเกิดผลเสียได้เหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น อาจทำให้คนโฟกัสที่เป้าหมายแคบๆ เฉพาะหน้า จนละเลยภาพรวมหรือเรื่องสำคัญอื่น ๆ ในระยะยาวไปเลย หรือในกรณีที่แย่ที่สุดนะครับ อาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือขาดจริยธรรม เพียงเพื่อให้ตัวเลข Key Results มันถึงเป้า โดยไม่สนใจผลกระทบด้านอื่นเลยก็เป็นได้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อจริง ๆ ว่า องค์กรจะนำพลังของการตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแบบ OKRs มาใช้เพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยที่ไม่สูญเสียคุณค่าหลัก วัฒนธรรมที่ดี หรือจริยธรรมทางธุรกิจไปได้อย่างไร เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับผู้นำและทุกองค์กรเลยนะคะ ที่อยากจะใช้เครื่องมือนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆสำหรับวันนี้เวลาของการคุยกันแบบเจาะลึกก็หมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ